ครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาชมในส่วนของจุดดำน้ำด้านหลังเกาะหินงามนะครับ ซึ่งเป็นจุดดำน้ำที่มีปะการังหลากหลายนะครับ อย่างเช่นปะการังชายผ้านะครับ และก็มีปลาเสือที่หลากหลายนะครับ มีปลานกแก้วด้วยนะครับ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ บริเวณนี้นะครับ หาชมได้สะดวกมากและก็เยอะมาก นั่นก็คือปลานีโม่นั่นเองนะครับ นะครับปลานีโม่จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ สีดำๆเรียกว่าหอยเม่นนะครับ อ่าแล้วก็มีปะการังชายผ้าปะการังไฟ อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นปลานีโม่ครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากสนใจเดินทางมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะต้องการเรือหางยาวนะครับก็ติดต่อจองได้ที่เที่ยวสนุกทัวร์นะครับ